สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะ ผมอยู่กับรายการ Super Cat Gaming เกมให้การชมที่เกม CS-GO นะผมหรือว่า Counter Strike นั่นเองครับ Strike ครับผมไม่ได้สไตล์ โอเควันนี้อยู่กับพี่เอิร์ธครับสวัสดีครับพี่เอิร์ธสวัสดีครับ
ครับ
โอเคครับเสียงพี่กระตุกมานะครับผม
โอเคครับ
ผมใช้ปืนอะไรดีครับพี่ครับ
ที่อยู่ข้างในตอนนี้
ถือด้วยเนี่ยปืนไรเฟิล AK ไม่เอา
แปดบอมมาหนึ่งลูก
โอ้ยมึงจะมามองอะไรกูวะเนี่ยโอ้ยไป ไปสนายครับผมเพิ่งซื้อมานะผม CSGO เพิ่งซื้อมาสดๆเลย ก็เล่นเป็นแป๊บเดียวเนี่ยครับแมตช์แรกที่เล่น ว่าอะไร อุ้ยเหี้ย แพ้ โอ้ย แม่งเล่นยากยังวะพี่ ว่าอะไรเนี่ยอ้าวพี่เอิร์ธ อ้าวแล้วไม่ยิงด้วยนะอ้าว เขามึน
ไป
โหแพ้ว่ะพี่ขอ
แรกแรกนี่ยังเล่นบอล จะเป็นก
ถือระเบิดอ่ะพี่ถือระเบิดทำไมอ่ะ
ทิ้งได้ให้มือถือ
ถือ AK47 ใหญ่ทิ้งยังไงกดตีอะไรทิ้งระเบิดท่านกดทีทิ้ง ทิ้ง
ไป ไปเลย ไป ที่เราเป็นทางเดิน
จากหน้าประตูดิอ่ะ
นะ
เราเป็นคนยิง3 นัด ดักหน้าประตูพี่ดักหน้าประตูนะดัก
ประตูอ่ะมันอยู่ข้างหลังอ่ะ
ดูแล้วแป๊บนึงดิลุ้นอยู่ ยังเพิ่ง
พวกเลยเนี่ย
โอ้ย
เดี๋ยวก่อนอ่ะนี่เราสุด
โอ้ยโคตรแม่เลยยอมแพ้
หลัง ตายหาย
ครับ
เนาะ ทำไมอยู่ตอนนี้
ไหนเดี๋ยวพี่ผมว่าแหละ
แล้วปืนกดแรง
ไป
ครับพี่ระเบิดให้นอนแล้วนะ โอ้ยร้อน
โอ้ยโอ้ย เยี่ยม บอมระเบิดไป
หงายเลย
ต้องขออภัยด้วยผมที่ไม่ค่อยได้ลงคลิปใช่ป่ะพี่เอิร์ธไม่ได้ลงเลยเนาะ
เอ๊ะลงมาตอนนั้น
ไม่ได้ลงว่างเลย channel โล่งอ่ะ
แต่น็อตเต็มเลย
สัตว์แดก อุ้ยว้าลาก่อนเจอกันวันชาติต้องการครับพี่บ๊ายบาย
ไปเจอข้างในเล่นมึงเลยว่ะ ก็
ผมไม่เล่นสไนแล้วแม่งเอ้ย เมื่อกี้อะไรแบบดีไง อะไรวะ CC75 GC CC CC75 Auto ยิงแรงวะโอ้โห ธรรมดาไม่ธรรมดา มา
เครื่องบิน
หนัก ลูกซองไหนคนวะพี่
ไม่รู้ ตอนนี้มั้งไอ้แรกอ่ะอันแรกอ่ะไอ้โนวา
ว่า
อ่ะ
ไปกลเลย นี่แหละ
เพื่อกูด้วย
อะไรวะ เล่นอะไรพี่
AWP U S S อะไรไปคู่ แล้วมือมันแรงกว่า
ร้อย พ่อมึงไอ้ พ่อมึง
มีคนได้ ตอนนี้เยอะ คือแม่ เอาไป
มันไม่เหมือนพวกเกมจีธรรมดานะพวกบีมันไม่เหมือนแม่งแปลกเลยอ่ะโอ้
ระเบิดไม่มีลงพื้นที่ทำนั่นนะไอ้สไนเต็มเลยพื้นอ่ะ
ไม่เอาไม่ได้เยอะ มันกดตรงไหนวะ
ลูกซองนี่ปืนหนักนะ
อุ้ยปืนหนักปืนหนักอีกมา
อ๋อ แล้วดูไปสองนัด ผมมีคนนะ
ดูช็อตวันคิวครับผม
เอาไป เลยระเบิด
เดี๋ยวระเบิดวะ
นั่นน่ะไอ้ พื้นอ่ะพื้นอ่ะ
ไหนวะพี่
ไอ้ไปขวาขวาขวา
อ๋อเห็นละ
ไปหยิบ เองที่น้องมา
อุ้ยเชี่ยสัตว์ พ่อมึงพ่อมึง โอ้ยโอ้สไนรู้เลย
ไหวบวกเลย วางระเบิดเร็วนู้นโอ้
มีใครมาไหมมีใครมาไหม โอ้ยตัดปืนก่อนมาหนึ่ง
เฮ้ย
วางทันปะ
ทันหรอก
ทัน
หลังเข้า
แล้วเนี่ยหลบเนี่ย
ไปอยู่
อ้าว ว้าฝากลุงเมียข้าด้วยแอะ
แม่งมาแก้ระเบิดทันหรือเปล่า
ไม่ทันหรือเปล่า
โอ้ที่แก้ระเบิดเอ้ยเอามาด้วยว่ะ
ดูไม่ใช้มือแก้ นี่ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
บวก เอาปืนอะไรดีวะ
ผมว่าผมใช้ลูกซองอะดีแล้วผมว่านะ
ใช้ลูกซองไม่ได้หว่าลูกซองพี่เทวเยอะ
หลาเทพหลามา
โอ้โหลูกซองด้วย
เช็คก่อน
อ๋อ
ตอนนี้เปลี่ยนเป็น XM 1014
อ้าวพี่ลูกซองเลยนะดูดิ
ยิงเนี่ย โอเคเนี่ยปืนกลที่ผมชอบเนี่ยแหละ
ชักว่ะ
ทักด้วย ชักเลยเหรอ ชักเลยเหรอพี่ ต้องชักเลยใช่ไหม
ตายตัวจริง ไปตัวเอง เยี่ยม
โอ้โห อ้าว
ตายอ่ะ
ครับไททัน ไอ้ไม่อ่านเป็นไททันเหรอ ไททิส ไททิสเหรอ
นี่
ถูกเหรอช่างแม่ง ดูพี่ตายยังเช็คดิอ๋อพี่เอิร์ธโอ้โหปืนนี้ลูกซองไหน Assassin's Creed ใช่ไหม
ไม่รู้ยังหาอยู่เลย
เฮ้ยพี่ Assassin's มีลูกซองด้วยเหรอวะ
นะ
เราไม่ได้แล้วพี่ ระวังระวังระวัง
ใจนะ
ระวัง เดี๋ยวพี่ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว เราจะสู้ชีวิต สู้ชีวิตอย่างเดียว อุ้ย
เต็มสี่ปะ
ตั้งใจดี 4A1 อ่ะชนะเหรอเย่ชนะพินแรกของเรา เล่นคนดีป่ะวะ
ซื้อตอนนี้ซื้อเอ้าคือระเบิดเฉย
4A1 เนี่ย 4A1 4A1
นี่
เอ้ยไอ้ลืมใส่ SG ด้วยอ่ะ
เอาไหนน่ะ เอาสีน้ำ
เนี่ย เอาไอ้เหี้ย
จริงอ่ะ นั่นไม่โหดงั้น
แม่งโหดอ่ะ โหจีครับ ไงยิงยิงอ่ะ เฮ้ยดูเรื่องเนี่ย ปาระเบิดไประเบิดใครวะระเบิดพี่อ่ะอุ้ยมีนี่ด้วยชอบเนี่ยชอบเนี่ยระเบิดไฟอ่ะ
เว้ย คนละท้อง
โมลทอก เฮ้ยบนบนบนระวังบนบน
หลบไม่ทันไม่หาที่รอดไม่ได้ หายเลยต้องสไนเป็นบูมละ
เอาพี่ผมใช้สไนด์ด้วย มันมีอยู่2800
ยังมีสับเหมือนกัน
จีที่หนึ่ง
ที่โหลเว้ย
เอ๊ที่หนึ่งโว้ย แมตช์แรกก็ที่หนึ่งเลย โลตรงไหนไม่แต่เกมนี้มันเล่นง่ายนะตายง่าย
ตัวจริงนิ่ม
มันเล่นง่ายตายง่ายอ่ะ
โคตรนิ่มกว่าเกมเนี้ย นิ่ม
พอๆกับว่าแบบเหมือนโดนตดอัดก็ฟิลแล้วอ่ะ ไปแล้ววะ
ระเบิดตกอยู่ตรงพื้น
โอ้ยระวัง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  เย็ด ไม่ใช้ปืนเหรอพี่
จริง AWP
เย็ดโอ้โห
AWP นี้คือเป็น ต้องเล่นจบแล้ว จะได้ไง
เฮ้ยแต่พี่เสียงพี่โคตรกระตุกว่ะ
มา
AWP ใช่ไหมผมไม่มีเอ้ยมีเนี่ย
พร้อมแล้วแม่งรอเล็งเราละ
หนึ่งอ่ะหนึ่ง อุ้ย
ไป
เออยิงไปก่อนเผื่อจะมีคนวิ่งตัดกระสุนมา เที่ยวไอ้ ระเบิดอยู่ที่ผมใช่ป่ะ จะไป อุ้ยใครยิงพี่เอิร์ธประวัติเอาพี่เอิร์ธไปไหนพี่เอิร์ธพี่ดัก
วางระเบิด ตอนละโซนโก
อะไรผมไม่รู้ทางว้าเอ้ย
ทำไม
เพิ่งเล่นยังไม่รู้แมปเลยนะ ใครจุดระเบิดมาราธอนแถวนี้
ลงไปลงไปลงไป บูเลยเนี่ยมาน็อตนี่น็อตมึงโยนระเบิดดิโยนระเบิดมาที
ระเบิดนะระเบิดไป
ไหนวะไปมาไปบุกกัน
พี่นำห่างๆเลยเดี๋ยวบวกทีหลัง เป็นทีละ3 นัด ดีนะพอลงมาปุ๊บมันเป็นหมอภาษาไทยเลยไม่ต้องคลิกเลยเปลี่ยนไม่เปลี่ยน แต่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนกันก็ใช้ได้อยู่ดีอ่ะผมเก่ง
ผมจะลืมวางระเบิดไปเป็นคนดิ
เอานะแป๊บนึง
ไปแล้วล่ะ ดูคนด้วยสองคนให้พี่ด้วย
พี่ดูฝั่งนู้นนะพี่ดูฝั่งขวานะผมดูฝั่งนี้ตรงนี้
เฮ้ย
ร้อยเรียบร้อย
ใครยิง
เรียบร้อยเอาเฮียไม่ตายอ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยปิวอุ้ย
ผมบังโดมอย่างกาจีจ้านี
ลาก่อนนะพี่เจอกัน
นี่
ทันเปล่าทันเปล่า ทันอยู่แล้วแหละ อ้าว
ดาวเขาเลยเมื่อกี้
เฮ้ยปลดล็อกความสำเร็จคืออะไรพี่
ฮะ
มันบอกคุณปลดล็อกความสำเร็จ คืออะไรวะ
ไปเพื่อ
เห็นนะใช้ AWP เหมือนเดิมเนี่ย
พี่ไม่มีตังค์ซื้อ AWP ว่ะ
เอาปืนผมปะล่ะเอามาแลกเดี๋ยว
มาเลย
เอาพี่เอาปืนนี่พี่ปืนอะไรบ้างอะ
SSG
โอ้ไอจีก็ได้มาอยู่ไหนเนี่ย
นี่ เอ๊ะ อ่ะ
จีไปละ อ้าวโทษโทษโทษ
มึงจะ
ไปโก
ทำมะ อันนั้น ไหนวะ
อะไรเหรอเอากดผิดไปนึงอะไรวะ
ถือระ พี่ถือระเบิดนะ
อ้าวพี่ถือระเบิดเดียวเหรอ แต่ลุงบอกพี่ถือ
น็อตโดนไหมพี่เองเมื่อกี้
อ้าวผมทิ้งระเบิดพี่เหรอไม่ได้ทิ้งปืนให้เหรอ โอ้ยโอ้ยระเบิดมาราธอนระเบิดมาราธอนไปนึง พี่บูเดี๋ยวไม่มีเกียร์ก่อน
ตายละ
อ้าวใครตาย
พี่อะตายแล้ว
พี่ตายว่าแล้ว
ระวังคนเยอะ3-4 คนน่ะอยู่ตึกฝั่งซ้ายขวามือ เลย
โอ้ยเหี้ยโอ้ยอยู่หัว
อันนี้พี่เกียร์นะ
แม่งดักยิงดีว่ะพี่
เอ๊ะไม่ AK ก็ MP9
มันนำพี่ไม่ใช้ปืนเนี่ยไม่เป็นไรวะ บนหัวไอ้ควาย
มันดูนี่แมนอยู่เออัน
เย็ดอ้าว
เปอร์อันต้าเอโต คอย
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
คอย
สอง
ต้องที่แบบปืนก
เก้า
ปืนก
ไปครับนี่มาที่หลังครับผมต่อนะฮะ นั่น นั่นนั่นนั่น
เดี๋ยว
คนเดียวด้วย โอ้ กูปาระเบิดแสงเข้าไปแล้ว sorry sorry <laughs> ตายเลย
หมาผม
ฟามาสฟามาสยังไงครับฟามาสระเบิดแสงระเบิดแสงปาเข้าไป ปิ้ง <laughs> ไอ้เหี้ยยิงตูดโคตรเจ๋งอ่ะ
ไม่ตายโอ้โหอย่างนั้นอยู่ที่เดิมอีกอะไอ้นั่นน่ะ หมาเป็นอยู่อีกโอ้โหต้องมี2,000
พักว่ะ
ด้วยว่ะ
ใช้ปืนอะไรดีวะ
อีสานไม่สาน
AK ไม่เอา
นี่ดูคุณ โคตรเท่
มานี่ดิไอ้ AWP เหมือนเดิมครับ
น็อตมาพี่
มาละ โอเคเป็นระบบ3นัดพี่เอิร์ธนำ ใช่พี่เอิร์ธปะวะหายละ
พี่สีไป
ตัด
ส้ม
พี่สีส้มผมสีแล้วพี่
แฟดครับถอยกลับเลยถอยหลังเลย
อ้าวใครก็สไลด์หนอนตายวะเมื่อกี้
โดนแฟด
ระเบิดควันระเบิดควันพี่ระวังระวังระเบิดควันระเบิดควัน
ครับ
ไอ้บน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 ระวังบน
บนไหน บนไหน
บนเนี้ยแหละเนี่ยเนี่ยเล็งอยู่เนี่ยนี่ไอ้จัดมันมาแล้วมันมาแล้ว ลองพี่โอ้โห เรียบร้อย
ระเบิดรอระเบิดด้วย
เฮ้ยหลัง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 เห็นแล้วผมจับไม่ทันว่ะ
เข้ามา เฮ้ย
ไอ้พูดผิดว่ะพี่มันอยู่ข้างๆว่ะไม่ได้อยู่ข้างหลังโทษโทษ
ระวัง
แล้วผมไม่ได้อยู่ที่ผม ป้า โอ้ถ้ามึงไม่ตายไม่รู้จะว่าไงแล้วนะ <laughs> แบบเมื่อกี้เยโดชนะไว้พี่
ไม่เพื่อน เอ็กซ์เลยคือนี่ เอเคเลย
AK เหรอไม่เอาอ่ะเอ้ยเออ AK ใช่ รู้แล้วผม
ไม่ปัดแล้วเนี่ย
โอเคตอนนี้ผมเล่นเป็นแล้วไม่กลัวละ ให้หมดเลยให้หมดเลย
อีกแล้ว ก็น
ผมนำเองมา
ำไปมั่งพี่นำอะไร
ผมเปิดรายการเอ้ยตีกูทำไมพี่ ผมเปิดรายการผมต้องนำพี่
ทางแล้วกัน
โอ้ยเหี้ยโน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 ย้ายไปอ้าวโอ้โหแล้วก็ไม่มาด้วยไอ้อวตารไปดิไอ้อวตาร
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
โอ้ยเหี้ยพอไอ้
พี่น็อตสามไม่ว่าน็อต
ไอ้ตรงนี้ก็หนึ่งเว้ยแต่พี่ยิงยากมากอ่ะ จริงพี่โคตรยาก
เดี๋ยวเลยมันมาละ
โอ้ยนั่นไงนี่ไงนี่ไงนี่ไงไปไปอย่าที่ไปไปพี่ไปอย่า
ตายแล้ว แรกเลย
กูจะเอายังไงอะมันมาทางไหนพี่ทางนี้ปะ
ตรงนั้นมีคนอยู่ เห็นตก
อยากยิงแม่งหัวบันไดอะมึงมาเด็
นั่นมีคนข้างล่างไงเห็นไหมไอ้แดงๆขอบ เราต้องไปเราจะไปกัน
ไอ้เหี้ย เออ ทิ้ง
น็อต
ลาก่อนพี่ผมฆ่าเพื่อนตายโอเคนะผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมด้วยครับผมเจอกันใหม่ part หน้าวันนี้สวัสดีครับชิบหายโดนเตะไอ้เหี้ย โอเคบ๊ายบายครับ
เตะ